ความแค้นอยู่ที่ใด เก็บเอาไว้ใช่จะหายแค้นสะสมไว้ สมสวงแน่นแล้วลอกมาทีละแผ่นแก้แค้นกันทีละคน ไม่เป็นไรขอกันกินมากกว่านี้ แต่บัดนี้ขอคืนทั้งดอกและต้น เช่งบัญชีบุคคลต่อบุคคลล้างผลาญกันปีปนคนต่อคนมาแลกกัน
สวัสดีครับผมบอยปืนจีนครับวันนี้ผมมาพร้อมกับ ของเล่นของสะสมอันหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะครับเจ้าตัวนี้มันจะเป็น model gun นะครับเป็น model gun คือเป็นเหมือนกับตัวสะสมนะครับตัวเนี้ย บอกเลยว่าราคาค่อนข้างดีมากราคาอยู่หลักร้อยนะครับ ใช้สะสม บางคนก็ใช้เหนี่ยวเล่นนะครับบางคนใช้ยูเดสในสนามแล้วก็ที่สำคัญคือตัวเนี้ยมันเหมาะกับอีกจุดหนึ่งคือถ่ายละครนะครับพวกหนังสายลับพวกอะไรพวกเนี้ยในราคาหลักร้อยบาทผมบอกเลยว่าเฮ้ยไอตัวเนี้ยเหมาะมากเลยนะครับมาดูกันเจ้าตัวนี้ มันมาจากตัว iGun นะครับรู้จัก iPhone ใช่ไหมไอตัวนี้คือ iGun คือตัวที่เป็นเหมือน iPhone นะครับเป็นเหมือนโทรศัพท์มือถือแต่ว่ามันเป็นปืนนะครับนะพวกสายลับชอบใช้กันมามาดูกันครับว่าตัวนี้เป็นยังไงบ้างจากแพ็กเกจที่เห็นโอเคไหมเปิดกล่องมาก็จะมีปืน อ่ามีเปิดยกปืนออกมายกฝามันจะมันจะทำเหมือนกับ iPhone เลยอ่ะมันจะมีกระดาษซ่อนไว้พอดึงออกมาปุ๊บก็จะเจอปลอกกระสุนนะครับสี่ปลอกแล้วก็ลูกกระสุนสิบสองนัดนะครับนะ มามาดูกันต่อนะครับแพ็กเกจหน้าตาเป็นไงหน้าตาจะเป็นอย่างนี้หน้าตาจะเหมือน iPhone เห็นไหมมันเหมือนโทรศัพท์เห็นไหมหันที่ข้างดูก็โอเคนี่ก็ยังคล้ายๆโทรศัพท์อยู่นะครับนะเจ้าตัวนี้เวลาเวลานั่นน่ะจะเห็นไอ้ปุ่มสีเงินใช่ไหมกดแล้วสามารถดึงออกมา ปุ๊บมันจะเป็นด้ามจับนะครับโครงสร้างเป็นโลหะเอ้ยไม่ใช่เป็นโครงสร้างเป็นพลาสติกเกือบทั้งตัวนะครับบอกเลยว่าแปลงไม่ได้แปลงไม่ได้นะครับตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับนะ คราวนี้มาดูซ้ายกับขวาโอเคไหมนะครับนะ เจ้าตัวนี้อ่าเวลาเปิดเปิดปุ๊บด้านบนมันจะให้ใส่อ่ากระสุนได้สองนัดนะครับโดยที่อ่าที่เขาจะให้มามันจะเป็นปลอกนี้ซึ่งไอ้ปลอกนี้มีอยู่สี่อันนะครับก็ใส่เอาปลอกมานะครับนะเห็นนะเห็นรูด้านหน้ามันจะไม่ใช่ไม่ได้ใช้วิธีการ อัดลมนะครับใช้วิธีการดีด เหมือนเราดีดปากกาสปริงอ่ะดีดออกไปนะครับพอใส่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาปลอกสีดำนี่นี่ปลอกประมาณนี้อันนี้กระสุนตัวนี้กระสุนสีดำนะครับ ยัดเข้าไปในปลอกนะครับนะยัดเข้าไปในปลอกอย่างนี้เห็นไหมตามภาพนะครับแล้วก็เอาปลอกยัดเข้าไปในปืนนะครับมันจะยิงสลับบนล่างนัดแรกออกบนนะสองออกล่างนะสามออกบนนะสี่ออกล่างอะไรอย่างเงี้ยครับนะจะเป็นอย่างนี้นะครับพอใส่กลับเข้าไปนะครับกล็อก พับไปแล้วให้ให้มันดังอย่างนั้นแล้วก็ดูภาพตอนยิงครับ